คุณนะคุณนะ คุณนะดึงไปคุณนะ เดี๋ยวมันติดเงาใหม่ โอ้เต็มเต็ม โดนครับเรียบร้อยครับน้อง โอ้ บวกขวดน้ำ 1.5 ลิตร เอาอีกแล้วครับโลกว่าแน่นอนครับตัวนี้เกือบ2 โลนั่นแหละ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พา มายิงปลาบนบกอีกแล้วนะครับก็ มาตอนเช้ามาส่งลูกแล้วก็เอาปืนติดรถมาด้วย แล้วก็มาแวะยิงสัก ชั่วโมงก่อนจะไปส่งของแล้วก็เข้าบ้านนะครับ หมายเดิมหมายเดิมยิงบกยิงบก นี่แหละ นี่เลย ต้น อะไรนะมะขามเทศนี่เลย ขึ้นไปนั่งตรงปลายนี่ รอติดตามรับชมกันนะครับ สิหมานบ่น้อมื้อนี้ รอติดตามรับชมไปครับพี่น้อง วันนี้ก็มา ส่งลูกตอนเช้า แล้วก็แวะมาดู ปลา เช่นเคยครับ สักครึ่งชั่วโมงสัก1 ชั่วโมงก็ยัง พอได้ยิง ปลาช่อน ตัวไม่ใหญ่นะ ได้ประมาณ 3-4 ขีด ใต้นู้นก็มีพี่น้อง เดี๋ยวรอดูตัวใหญ่นะ คอยติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับ วันนี้จะมีปลาใหญ่ขึ้นให้ยิงหรือเปล่า คอยลุ้นกันนะครับ ใต้ต้น มะขามเทศนี่ ดูปลาอะไรไม่เห็น ขึ้นเงาๆอยู่นี่ หายไปแล้ว เห็นเงาๆออกแดงๆ ไม่น่าใช่ช่อน โอ้นู่นไอช่อนใหญ่พี่น้อง ล้อมขึ้นน้ำก่อนนะครับ โอ้บ่ขึ้นว่ะพี่น้อง สงสัยไม่โดน นัดแรกก็ เหี่ยวซะแล้วครับ โอ้ไม่เหี่ยวครับพี่น้องโอ้โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับ นึกว่าไม่โดนนะครับ โดนครับพี่น้องโดนแล้ว เอา เดี๋ยวขึ้นยังไงน้ำบัด โดนอยู่ครับโดนอยู่ ปลาค่อใหญ่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะ โลเหมือนกันนะครับ ยิงไปเงียบปิดหนอนนึกว่าไม่โดน พอดึงเชือกมา ดึงตึงๆอยู่ โอเคมันแล้วครับพี่น้อง มือนี้ ดูมันดึงเชือก คุณนะคุณนะ คุณนะดึงไปคุณนะ เดี๋ยวมันติดเงาใหม่ โอ้เต็มเต็ม โอ้ย โอ้ ถูกแบบเฉียดอยู่พี่น้อง เฉียดออกขวาหน่อยนึง เห็นบ่เห็นบ่ สิรุดบ่เนาะ ผมกลัวแต่มันขาดได้ไหม กิ่งไม้นี่ก็ได้ ตกกกไม้ซะเนาะกู โดนไม่เต็มเท่าไหร่ ถากข้างขวา ไม่รู้จะ หลุดหรือเปล่าเนาะ กิ่งไม้กันหลายโพด มันบหลุดกิ่งไม้พี่น้อง เดี๋ยว อย่าหลุดเด้อพี่น้องเด้อ บาจานก็ได้ คนที่ตกน้ำใช่ปะ กิ่งไม้หักควบ บ่หักวะ โอ้ ขาดจนได้พี่น้องเอ้ย มันติดงาไหมเนี่ย พลาดเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อปลามันขาดพี่น้อง ไม่ใช่หลุดหรอก เพราะมันโดนไม่เต็มโดนยิงข้างหลังมันลงอย่างเงี้ย แล้วมันโดนเฉียดฝั่งนี้ไง โอกาสมัน เนื้อมันขาด เยอะ ก็เลยขาดไปเลย เหี่ยวแล้วพี่น้อง นัดแรก โอ้พอได้เห็นอยู่ เสียดายมากพี่น้องตัวนี้ ตัวแรกเลย ยิงไปตอนแรกนึกว่าไม่โดน พอดึงเชือกมาเอาสู้อ่ะดึงไปดึงมาพอขึ้นมาแล้วมันโดนแบบ ผมยิงมันปลามันหันหลังให้นะ มันไม่ได้หันขวางนี่ หันหลังให้ยิงแล้วมันโดนแบบเสียด ฝั่งทางนี้ แล้วมันมาด้านติดกิ่งไม้นี่ พอดึงขึ้นมาปิดกิ่งไม้ดึงขึ้นมาปลามันก็ หนักเนาะตัวมันใหญ่ หลุดลงไปขาดไปเลยเนื้อปลามันขาดไม่ใช่มันหลุด เสียดายครับปลาคอตัวบักใหญ่อะ โลกว่านู่นนะตัวนี้นะ เอาใหม่พี่น้อง ขอชม ติดตามรับชมใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ มันต้องมีใหม่อีกนู่นขึ้นมาอีกแล้วตัวใหญ่ หายิงตัวใหญ่เข้า คอยดูนะครับตัวนี้จะขึ้นตรงไหนอีก มันขึ้นมาสองรอบแล้วตอนแรกมันขึ้นตรงนู้น แล้วมันก็ลอยลง หันหัวมาทางนี้ แล้วมันก็มาขึ้นใต้ผมเนี่ย ตั้งใต้เลยแล้วก็ มันลอยหันหัวขึ้นมาทางนี้ ผมกะเวลาไว้มันขึ้น มันน่าจะประมาณเนี่ย ว่ามันขึ้นไวลงไวนะ เพราะว่าถ้ามันขึ้นมาแล้วเปิดกล้องเนี่ยมันน่าจะไม่ทันยิง เดี๋ยวเปิดกล้องรอมันเลย คอยดูนะครับ มันจะขึ้นมาให้เรายิงหรือเปล่า ตัวใหญ่อะ โลกว่าเหมือนกัน ปลาช่อนใหญ่แล้ว มันจะขึ้นได้เปล่าเนาะไม่รู้ ขึ้นกันนะครับ โดนครับเรียบร้อยครับน้อง โดนครับตัวนี้เรียบร้อยเลย เต็มตัวนี้ โดนแบบนี้บ่พลาด โอ้ แบบนี้ไม่เหลือครับ ไซโลครับไซโลครับ จึงได้ ตัวเมื่อกี้ก็รุ่นนี้แหละ ขาดไป ดึงขึ้นนี่เลยวะ น็อกเลยมั้งตัวนี้ ปลาไม่ดิ้นเลย สงสัยจะโดนกระดูกพอดี เพราะว่ายิงเมื่อกี้นี่มันเดิดขึ้นเลยนะ อู้โลกว่านู่นเนี่ยพี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็รุ่นนี้แหละเสียดายครับ ดูปลาครับ นี่ จะตกต้นไม้ โอ้โบแมนโลแล้วเนี่ยโลกว่าๆนู่นแหละ เกือบ2หมดแล้วพี่น้อง บดินเลยตัวนี้ เดี๋ยวปลาไปไว้ก่อน โอ้ ขวดน้ำ 1.5 ลิตร เอาอีกแล้วครับโลกว่าแน่นอนครับตัวนี้เกือบ2โลนั่นแหละ ตัวไม่ใหญ่อะ ใช้ประมาณ5 ขีดนี่แหละ ปล่อยมันก่อน มันขึ้นตลอดตัวนี้นะ อยู่ใต้ทุ่มเลย ยังอยู่อ่ะโอ้ยอยู่พี่น้อง มาดูมันขึ้นด้วย โอ้ ตกต่ำ บ่ถือใจพี่น้องเอ้ย ยิงไกลๆตกต่ำเฉยปืน อ้าวหรือว่ามันถึกปลาวะ คือหนักๆวะ ถึกอิหยังวะ โอ้ถึกปลาคอใหญ่ โอ้ เต็มหัวเลย <laughs> ปลาคอใหญ่ <laughs> แม่นเกิน ยิงปลาขึ้นไม่ถึกมันถึกอะไรขอนไม้นี่ ปลาตัวใหญ่ด้วยปลาช่อนตัวนี้ เสียดายพี่น้อง คุณนะ เต็มขอนไม้เลย <laughs> ปลาคอใหญ่ <laughs> พูดเน้นครับ โอ้ กว่าจะเอาขึ้นมาได้ โคตรหนักเลยไอ้ช่อนใหญ่ ปลาไม่เข้าแล้วนะครับ มันเจอแต่ ปลาช่อนตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่ก็ วันนี้ยิงปลาตัวใหญ่ไป3ตัว เจอ4มั้ง ขึ้นตรงใต้ผมเนี่ยตัวใหญ่ไม่ทันยิง2ครั้ง แล้วก็ยิงไป ขาดไปตัวนึงได้ตัวนึง แล้วก็อีกตัวนึงยิงไกล ไม่โดนยิงไกลนี่ขนาดเล็งตรงแล้วนะไม่ได้ยิงลอดนะลูกปืนยังตกต่ำ ระยะประมาณ20 เมตร เพราะฉะนั้นต่อไปผมรู้แล้วว่าถ้ายิงไกลระยะเนี้ยผมต้องยิงข้ามไว้ ถ้ายิงตรงยิงลอดท้องนี่ไม่ได้กินแน่นอน สำหรับคลิปนี้ยิงบกก็ได้ช่อน ให้ชม1ตัวครับเดี๋ยวไปชั่งดูว่าประมาณกี่กิโล ผมว่าน่าจะมี โล5ขึ้นแน่นอน ตัวนี้นะ เราคอยติดตามรับชมคลิปใหม่แล้วกันนะครับ ใส่แว่นด้วย ยิงปลาบนบกต้องมีแว่นถ้าไม่มีแว่นอ่ะมันมองไม่เห็น เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึง มองดูใต้ตรงนั้นนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ปลายมือผมนี่นะครับ มันจะมีปลาช่อนอยู่2ตัวลอยอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างกิ่งไม้ที่นอนลงมาตรงนี้ตัวหนึ่ง มองเห็นกันไหมครับ คราวนี้ผมจะลองเอา กล้องเอาแว่น ตัดแสงตัวนี้ใส่ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นแว่น ตัดแสงแว่นโพลาไรซ์เลนส์โพลาไรซ์ ดูจะเห็นปลาช่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไอช่อนมัน รอย คีบโผล่น้ำเลยนะครับ ไซส์ประมาณ 4 ขีดตัวนี้ แล้วก็อีกตัวนึงเห็นหัวมันไหมอยู่ข้างถุงพลาสติก ดำๆ ความแตกต่าง ระหว่างมีแว่น กับไม่มีแว่นนะอันนี้ไม่มีแว่น พอแว่นใส่เข้าไปปุ๊บเห็นไหม มันจะตัดแสง ออโต้นะครับมันจะเป็นเลนออโต้ จะเห็นปลาได้ชัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ เลน ออโต้ตัวเนี้ย ถ้าเอาสีชาก็ดีนะครับเห็นปลาชัดเจนดี ลองหามาใช้กันครับแว่นตัดแสง ยิงปลาบนบก เขา ทำตัดเกียร์ก่อสร้างอะไรไม่รู้ตรงข้างๆตัวนี้ เสียงมันดังหน่อยครับปลามันน่าจะไม่ขึ้นแล้วแหละขึ้นแต่ตัวเล็กๆตัวใหญ่ไม่ขึ้น วันนี้ยิงไปมีแต่ไซส์โลอัพทั้งนั้นเลยนะ3ตัว ตัวเล็กๆนี้ไม่นับนะครับไม่ได้ยิงมันที่มันขึ้นเต็มเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปส่งของให้ลูกค้าแล้วก็ จะไป ทำธุระ ที่ธนาคารด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ